โรงเรียนบ้านชงโค สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ สาม ตำบลวังจันทร์ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง มีเนื้อที่ เก้า ไร่ สอง งาน เจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก มีนายชัยโย เจริญรวย เป็นครูคนแรก มีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน ยี่สิบหก คน
ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวอลิสาหอมใบบัว ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชงโค มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด เก้า คน หนึ่ง นางสาวจิราพัฒน์อยู่ญาติมาก ตำแหน่งครูชำนาญการ วิชาเอกปฐมวัย ประจำชั้น อนุบาลปีที่ หนึ่งถึงสาม สอง นางสาวธนพรใจใส ตำแหน่งครู วิชาเอกภาษาไทย ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สาม นายสหพล เที่ยงกลาง ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกคอมพิวเตอร์ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สี่ นางสาวชนาพร ทองคำ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง วิชาเอก คณิตศาสตร์ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ห้า นายวรัตน์ มุกดาสนิท ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกวิทยาศาสตร์ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ หก นางอนิชา ช่วยป้อง ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอก ภาษาอังกฤษ ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เจ็ด นายนนทวัฒน์ชัยศรี ตำแหน่งครูอัตราจ้าง วิชาเอกสังคมศึกษา ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า แปด นางสาวสุมินตรา แซงบุญเรือง ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกวิทยาศาสตร์ ชีววิทยา ประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก และ เก้า นายทองอยู่แต้งพง ตำแหน่ง ลูกจ้างประจำ นักการภารโรง ปัจจุบันโรงเรียนบ้านชงโค เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมวัยปีที่ หนึ่งถึงสาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบเก้า คน จำนวน เจ็ด ห้องเรียน คติพจน์ ความรู้คู่คุณธรรม ปรัชญาปัญญานารตัง รัตนัง ปัญญาเป็นดวงแก้วของคน สีประจำโรงเรียนชมพูเหลือง ต้นไม้ประจำโรงเรียนต้นชงโค และมีคำขวัญของโรงเรียนที่ว่าวิชาการดี มีวินัย ห่างไกลยาเสพติด ชีวิตพอเพียง โรงเรียนบ้านชงโคจัดระบบการศึกษาอย่างเป็นระบบ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี และมีโครงสร้างการบริหารงาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติจริง สนับสนุนให้ครูจัดการเรียนรู้ด้วยการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับช่วงวัยและความถนัดของผู้เรียน ส่งเสริมให้มีการพัฒนาครูเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างหลากหลาย จัดหาสื่อการเรียนรู้เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการนิเทศกำกับติดตาม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง พัฒนาผู้เรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์และรักความเป็นไทย พัฒนาผู้เรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมทั้งมีการเสนอปัญหาให้ทุกคนในสถานศึกษาให้รับรู้อย่างโปร่งใสและเที่ยงธรรม โรงเรียนได้ดำเนินงานกิจการนักเรียนให้คุณครูทุกท่านช่วยกันติดตามสอดส่องดูแล ให้คำแนะนำช่วยเหลือ มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการเฝ้าระวังเด็กกลุ่มเสี่ยง ช่วยเหลือนักเรียนยากจน จุดเน้นในการพัฒนาคุณภาพกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมโรงเรียนสุจริต อย่างไรก็ตามความก้าวหน้าและคุณภาพที่ปรากฏจะไม่บังเกิดขึ้น หากปราศจากการสนับสนุนส่งเสริมจากองค์กร บุคคล และการได้รับความร่วมมือร่วมใจจากคณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองที่เกี่ยวข้องของนักเรียนทุกคน ที่จะเป็นพลังร่วมขับเคลื่อนโรงเรียนอย่างจริงจัง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพที่ยั่งยืน